อ้าวก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ที่ตรงและกดกระดิ่งด้วยเรา ขอไลค์เยอะๆนี่เป็นคลิปแรกของช่องนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเป็นทางการ ถ้าพร้อมจะไปดูแล้วไป เดี๋ยว ตอนยังไม่มีกระดาษเลยเราจะทำนี่ยังไง เดี๋ยวเราจะเสกกระดาษมาขึ้นมา1 2 3มาแล้ว นี่มีกระดาษยังมีกระดาษเปล่าๆอยู่เราเสกให้มันมีภาพขึ้นมาเราขี้เกียจละเราคือเทพเจ้าไป โอ้โหมันกลับมาแล้วนี่ภาพ เราเป็นเทพเจ้าเราสามารถสร้างขึ้นมาได้เพราะว่ามันคือผู้กำเนิดนั่นเอง ถ้างั้นเราจะไปดูแล้วเราก็จะไปแนะนำสีส่วนของสีที่เราจะใช้กันก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ส่วนสีที่เราจะใช้นั้นนะเป็นสีเรเนซองส์ เป็นสีของแท้ของดีของดีจริงเลยควรใช้ควรเอามาใช้ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยไป ก่อนอื่นเราจะมา อะไรนะเขาเรียกว่าเราจะมาเราสีก่อนเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเราสีแป๊บนึงนะ มาเราจะมาทำการวาดจริงๆจังละอาจจะไม่เล่นมุกละโอเค ไปลุย เรามา present งานนิดนึงอ่ะ เราได้ระบายถึงส่วนตรงนี้ละ ส่วนของเนื้อที่แปลงร่าง นี่อันนี้คือไททันนะไททันผู้กำเนิด ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาระบายต่อ ก็เลยนะเนี่ยเราจะ present เราระบายจนลืม บอกคนอื่น โอเคถ้างั้นเราจะไปกันเลย
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you.
อ่ะตอนนี้เราจะมาแต่งสี เราจะมาเอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วก็ค่อยๆทาสีเข้าไป แล้วก็พร้อมแล้วไปเลย อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรามีปัญหา เราลืมถ่ายไอ้ time lapse ให้ทุกคน เราคิดว่าเรากดแล้ว เรากดไอ้ time lapse แล้ว พอมาดูมันหาย ก็ไม่เป็นไร เราก็ตัดมาเป็นภาพนี้ไปก่อน เดี๋ยวทำเป็นภาพเอาดูภาพขึ้นหลังเอาแล้วกันนะ โอเค
All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell love.
อ่ะภาพเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะให้มันภาพมันบันทึกเอง ให้มันดูว่ามันดูสวยหรือเปล่า ไป
The moonlight surround us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. Give me a hug, for one to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight surround us. You look into my eyes.
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะคะ บ๊ายบาย